สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชุดตัวละครนะครับ คือเปลี่ยนง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะคือ ได้การคือ GM นะครับหรือว่าโปรแกรมเนี่ยก็ ปรับเปลี่ยนนะอัปเดตล่าสุดเนี่ยแน่นอนว่าการเปลี่ยนชุดนะฮะเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ คือเข้ามาในกลุ่มนะฮะก็จะมีเมนูทัสนะฮะเมนูตรงนี้นะครับ ก็คือเข้าลงร้านค้าได้ Lucky Royale ได้นะฮะ แล้วก็ตัวละครนะฮะคือเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนชุดได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะเปลี่ยนตัวละครนะครับมันจะเปลี่ยนให้เรานะครับ
From the ashes.
นะเห็นไหมคือเปลี่ยนง่ายมากนะเปลี่ยนตัวละครก็ง่ายเปลี่ยนชุดก็ง่ายแต่งตัวก็ง่ายนะเปลี่ยนคู่หูได้แบบตรงนี้ได้เลยนะฮะ จากเมื่อก่อนนะฮะ คือเปลี่ยนได้ยากมากๆนะฮะ เปลี่ยนเมื่อก่อนนี้เปลี่ยนได้แค่ ชุดนะฮะเข้าไปเปลี่ยนได้แค่ชุดแต่ตัวละครเนี่ยเปลี่ยนบางทีก็เกิดบั๊กเกิดขึ้นนะฮะ นี่เลยนะครับทางโปรแกรมก็เลยจัดการให้ใหม่เลยนะฮะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยน skin นี่คืออยู่ในกลุ่มคือไม่ต้องออกจากกลุ่มเลยนะง่ายมากๆนะฮะคือเกมอัปเดตมาใหม่นี่คือโอ้บอกได้เลยว่า อัปเดตได้ดีมากๆนะผมจะเปลี่ยนตัวละครตรงนี้แต่งตัวตรงนี้ก็ได้โอ้โหเวอร์สุดๆนะฮะ นี่เลย ใส่สมใส่ปึ๊บนะกดปิดไปไงเห็นไหมฮะโอ้โหต้องขอบคุณทางด้าน Garena FreeFire ด้วยนะครับที่อัปเดต แบบนี้มาให้ในการเปลี่ยน ตัวละครได้ง่ายเลยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็มาแนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวละครในเวอร์ชั่นใหม่แค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากว่าผมมีอะไรดีๆเด็ดๆมาแนะนำก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ในที่นี้สำคัญกดกระดิ่งนะครับเวลาที่พี่อัพคลิปอะไรก็จะได้แจ้งเตือนกับน้องๆทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ จึ๊กกูอ่ะท่าหน่อย บึ้มไปแล้วฮะ